สวัสดีครับ เอฟ ซี ก้องคาสโนว่าพาจวดนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ มาหอดสนามแล้วนะครับ สนามบั้งไฟช่องสงามอาเซียนนะครับ วันนี้ วันนี้โชคบัณฑิตนะครับ โชคบัณฑิตเซียนหลังของเรา โชคบัณฑิตเซียนหลังคิวไหนครับโชคบัณฑิต
สิบเอ็ดครับ
คิวสิบเอ็ดโชคบัณฑิต อันนี้น้องกัปตันนะครับ น้องกัปตัน นี่นะครับ โชคบัณฑิตหางหน่อยนิดๆหน่อยข้อ อันนี้ทีมงานน้องกัปตัน ใส่ลำตัวไปเนาะหัวคือแดงงามเลย นี่นะครับ ทีมงานน้องกัปตัน ทำเหลงทำเหลงมามา อันนี้ไผ่สีทองพระเอกของเรามือว่านมืออ่อนนะครับมือนี้เป็นยังอีกมือนี้
มือนี่ก็อ่อน
มือนี้ก็อ่อน
ออนตัวไหมครับแต่เป็นเป็นบางไม้นะครับ
อ่อนตัวไม้นะครับ เป็นบังไม้นะครับทีมงานไผ่สีทองของเรา บางว่านก็มาเสียเอารางวัลที่สามจากค่าน้ำมันจากพันแน่ ไอเอาเคลียร์ลงซ้ำ
เดี๋ยวที่สามได้ไหมไฟของขึ้นไปสามร้อยแปด
<laughs> ครับ นี่นะครับ ทีมงานไผ่สีทองของคิวใดครับไอเท่าคิวใด
แต่ว่ามือแรกเพิ่น คิวหา
คิวที่ห้านะครับเนาะ
มือแรกเพิ่นอาจจะบอกว่าเออรางวัลสิให้นำเด้อมือแรก
<laughs> นี่นะครับ อันนี้ทีมงานแอดเทวดานะครับ แต่ว่าหัวหน้าค่ายมือนี้เอ้ามือนี้คืออยู่หลังบังไฟเนาะ เมื่อวานนี่บ่เฝ้าเลยนะครับเมื่อวานเฝ้าแต่วงนะครับ ผม สงสัยบางคืนได้หลายป่ะครับ
โอ้ยนอน
นอนอย่างเดียว
เงียบว่าเป็นพี่ภาษา
เออเงียบเลยป่ะครับโอ้ยก็บบอกแล้วอุปกรณ์ก็มีอยู่เสียไว้ให้
อืม เนี่ยก็บอกว่าไว้เนี่ย
โอ้เสียดายนะครับเบนนำชัยของเรา คิวใดครับไอแอด
จูเกียรติ
คิวที่เจ็ดเนาะมือนี้หมุนแต่ตองบ่
ห้วยของไฟกับหมุนแหม
<laughs> เมื่อวานนี้
ว่านี่หมุนแต่ต้อง
หมุนหมุนไปทั้งข่าง
หมุนจะต้องไฟบ่หมุนวัน
ไม่มาหมุนนะครับ นี่นะครับ ทีมงาน ว้ายทีมงานได้คือนอนคือครับแก แกคือเสียเงินไว้ขายนี่ อันนี้เทพทัพหลวง เทพทัพหลวงนะครับ น้องยุกี้ป่ะเนี่ย อ๋อนี่นะครับ
เขากูมันแล้วก่อนนั่นสิ
นี่คิวสุดท้ายนะครับ เพราะว่า เจ้านายบอกว่าเขากูมั่นแล้วก็นะครับเจ้าก็จุดได้นะครับ นี่นะครับชุดน้องยุกินะครับ เทพทัพหลวงวันนี้หัวสีอะไร หัวสีแดงนะครับ นี่นะครับ บอลำตัวกล่องกระสนวัตจุดเนาะ อันนี้ทีมงานยังนี่ แสนสิริเนาะครับเนาะคิวใดแสนสิริ คิวที่สามเนาะ
บ่ตัดสากก็ติดฐานบ่ติดฐานนี่ได้หลาย
เออ นี่นะครับ รอดนี่บอกเลยว่าบติดฐานกับตัดจากนี่ สร้างจอยจะจุดสูงหลายมันรอบมันจัดแห้งไฟเจ้า
บ่บ่หยังก็
เอ
บ่ตัดสากได้หลายมื้อนี้
อบตัดจากได้หลายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทีมงานแสนสิริ อันนี้เก่งเจริญ เก่งเจริญยุคใหม่นะครับทีเด็ดบ้านเสียม คิวไหนครับเก่งเจริญ คิวที่สี่นะครับเนาะโอ้หางมาตรฐานเลยนะครับวันนี้ เก่งเจริญคิวที่สี่นะครับ พยายามตูกยามเต่ากันหรอวะ ยังอยู่นะครับเนาะ ตูกไงไปแล้วนะครับ อันนี้ดาวดวงใหม่ป่ะนี่
แมนครับ
คิวไหนครับดาวดวงใหม่
คิวแปดครับผม
คิวแปดอ๋อคิวแปดเลขสวยนะครับเนาะ เลขสวยเลขงามนะครับทีมงานดาวดวงใหม่ นี่นะครับดาวดวงใหม่ อันนี้เจ๊ไก่สั่งลุยป่ะนี่ เจ๊ไก่สั่งลุยนะครับ หัวสีแดงสวยงาม นี่นะครับ คิวไหนครับนี่
คิวหกครับ
คิวที่หก
ไปสู่คิวเก้าซะ
บ่ อ๋อครับ คิวที่หกนะครับทีมงานเจ๊ไก่สั่งลุย เรื่องความงามมาต้องบรรยายนะครับสำหรับใครนี่นะครับปีศาจหางจากเมืองศรีหนึ่งในที่เด็ดนะครับที่กองคาสโนวาบอใหม่เอฟซีนะครับ นี่นะครับ อันนี้โชคประเสริฐ
ก็หวังเขาพี่น้องทั้งต่ำ
ก็หวังพี่น้องทั้งตำนะครับคิวใดครับนี่
คิวเก้าครับคิวพระเอกครับ
คิวพระเอกนะครับ
เออ มันนี่เขา
คิวที่เก้านะครับทีมงานโชคประเสริฐนะครับ นะครับ โชคประเสริฐคิวที่เก้า หัวยังคือเป็น หัวเหลืองบอมันเป็นอันนั้นนะหัวมันอัดมาเต็มที่ อัดหน่อยโพด มันบ่เพิ่มสปีดได้อะนะ อันนี้ทีมงานวุฒิชัยเบิกฟ้านะครับผมสวัสดีครับคิวไหนครับ ป้าจุดสองบังกล้องเสียมาสามสิบกว่านะครับมื่อนี้ มื่อนี้
หมู่บ้านนี่เงินเหรียญหมดก่อนบ่ได้เรียน
มื่อนี้มื่อนี้กล้องเสียมาเต็มที่เลยนะครับ
มื้อนี้เอาขึ้นแต่เช้าโลด
นี่ครับคิวบางรองได้คิวสอง ตัวนี้คิวสอง ตัวนี้คิวสิบห้าโอ้ย หัวนี่อยู่ได้หลายข่ายแท้หัวจังสี่นี่คือไปหลายข่ายแท้ หัวนี้ไปประมาณสามสี่บ้างนะครับผมผม
มันบอกคือกันซื่อๆดอก
ผมเดินมาดูมาแล้วหัวหัวนี่ไปประมาณสามสี่บ้างนะผมผมเพิ่งเข้ามานะ ฮะบ่บ่ได้ถือมาแล้วบ่บอกเนาะ บ่เท่าแรกครับ อันนี้กอดก้อนเมฆเนาะคิวใดนี่กอดก้อนเมฆ คิวที่สิบสองหัวแดงหัวแดง เขาจอกขึ้นมาอยู่หัวเถทิศ อันนี้พรไพลิน คิวใดครับพรไพลิน คิวสิบสี่อันนี้กำลังจอกนะครับคิวสิบสอง สิบสี่ก็ถือว่าเรียกปกตินะครับ อันนี้ทีมงานเพชรบ้านทุ่งนะครับกำลังสิเคลื่อนพ้นไปฐานนะครับเพชรบ้านทุ่งไปแล้ว อันนี้ทีมงานเจ้าสัวน้อยของเรา ทีมงานไปเล่นการพนันเบิดบอกครับเหลือซ้ำนี่บ่
ทีมงานนั่นบ่สนับสนุนเลยครับการพนันนี่
ทีม ทีมงานนี่บ่เฮ็ดบังไฟเลยนะครับไปเล่นแต่การพนันเบิดนะครับ คิวไหนนี่ คิวไหน คิวสิบนะครับเจ้าสัวน้อยคิวสิบนะครับ
ว่างกับไปดึงกันช่วยกันท่าน
อันนี้ทีมงานโจโจ้ฟาร์มมั้นี่คิวไหนครับ คิวสิบสามนะครับเนาะโอ้โจโจ้ฟาร์มนะครับ ฮะ
สมมืออัดมา
สมมืออัดเองนะครับนะบ่ไหลได้หลาย
ครับผม
บ่ไหลได้หลาย
รับประกันบ่ไหลเฮียแน่นอน
รับประกันบ่ไหลนะครับ โอเคครับโจโจ้ฟาร์ม นี่ครับของใต้นะครับทีมงาน นี่ครับ
วันนี้ก็
อ๋อ
ที่เล็กมือเล็กน้อยนะครับเพราะว่าสิบเจ็ดบ้างครับ
อ้าวน้องไส้ได้หลายแล้วบ่ครับ
เพราะว่าเพื่อส่งทางก่อนไปนี่นะครับ
ได้มาจากบาทแล้วทั้งบุญ ได้มาจากบาทแล้วทั้งบุญ
ให้ทาง
ว่าจะกินเขาวครับเจ้านาย
บอกไฟเฮาในนำอุปกรณ์
มีที่เด็ดจากบังบ่ครับ
เจ้าสัวหน่อยครับ
ขึ้นไป
เจ้าสัวหน่อยนะครับ
นะครับไปทำการอัดเอาเขามาต่อสู่กันอีกในรอบต่อไป
นี่นะครับ
ทางจะได้ผู้ประกอบการกับ มันนี่ไปนี่ เรื่องการงดก่อนให้บอกไฟนำ อุปกรณ์นำวัตถุดิบใหม่ อัดเอาเข้ามาอีกครับ
อ๋อ ตักจะเลื่อนกันมานะครับมื้อนี้มาจากไหนเนาะตักจะเลื่อนมีจอดปอกบ่ มื้อนี้ตักจะเลื่อนกันมานะครับ
มาเด่นครับมาเด่นมาเด่นมาเด่น
มาเล่นเนาะครับเนาะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่กบเพิ่นกันมากำลังเดินทาง
บ่เห็นเห็นมันเห็นเจ้าไทยว่าต้นมะกาโขมันยังอยู่ข่อยเลยมาเบิ่งแหม่ว่าต้นมะกาโขมัน
<laughs> มาเบิ่งนะครับไอที่ไปไอที่ ขอที่เด็ดอะไรจักสองบังนะครับจากไอรอดนะครับ
ไล่ ไล่เพชรบรรทุกนี่
ครับ
ของดีราคาถูก
ครับยังครับ
กับทีมงานโชคประเสริฐครับวันนี้แน่นอนครับ
กับงานโชว์ประเสริฐนะครับน้องเหมือนแรงจะมาเบิงครับ
รับประกัน
ไอที่นะครับจักสองบังที่เด็ดอะไร
วันนี้ชอบ วุฒิชัย
หมูติชัยอีกแล้ว
กับ แอดเทวดา
แอดเทวดานะครับเนาะโอ้สุดยอดนะครับนี่คือที่เด็ดจากกรรมการทั้งสองท่านนะครับ
มันมันต้องมีวุฒิชัยนะครับ
ครับผมนี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศสนามช่องสงามอาเซียนนะครับ มาตรฐานมากๆนะครับผม บรรยากาศดีนะครับวันนี้พี่น้องก็ให้การ ตอบรับให้การไอ้มาเข้าสนามหลายนะครับวันนี้ผมถือว่าพี่น้องมาหลายนะครับ พี่น้องมากันหลายนะครับวันนี้ บรรยากาศนะครับก็ถือว่าบรรยากาศดี
อ่าขอความร่วมมือเนี่ยผู้
นี่ครับ
แฟนพันเตียนั่น
ไปวันไปหายวันเลย
ส่งตัวแทนมาจากคนหนึ่งนะครับเงินสามหมื่นสองนะครับผู้ใดสนใจดีมาเร็วท่าน
ไปหายวันเลยไปหายวันเลย
อ่า
อยู่วงเลย
มามาครับมากับเพชรบรรทุกนะครับ
สำหรับใครที่เขามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
สามหมื่นสองพันบาท
กดติดตามช่อง
ผู้ใดขึ้นมาอยากเป็นเจ้าของ
YouTube ก้องคาสโนว่าพาจ้วนะครับขอบคุณครับ